อ่ายี่สิบบาทได้ไม่น้อยนะได้เยอะครับนี่คุณดูปริมาณนี่แล้วเทียบกับมือผมนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่เทียบกับมือผมนะนี่ยี่สิบบาทครับเอออย่างที่บอกถ้าเกิดว่ามาคุณจริงๆคนเดียวนะสองถ้วยผมว่าอยู่นี่ เพราะเขาไม่น้อยอ่ะให้ไม่น้อยอ่ะยี่สิบบาทคุณดูนี่เห็นไหมสวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับวันนี้ผมมาที่เอ่อซอยเขาเรียกว่าอะไรอุทยาน เอ่อเฉลิมกาญจนาภิเษกครับ เอ่ออย่างที่บอกไปในคลิปเมื่อวานนะฮะในคลิปก่อนว่าอ่ามาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวครับนี่มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ยี่สิบบาทเองหมูน้ำตก เอ่อเมื่อวานนี้มาลองชิมแล้วครับแล้วก็นะเข้าไปเดินเที่ยวในนู้น แล้วก็วันนี้มาขอเอ่อกับทางร้านถ่ายคลิปเลยครับเพิ่งจะมาขอเมื่อกี้นี่แหละเขาก็เพิ่งจะเปิดร้าน พ่อค้าสวัสดีครับ
ครับใช่
อ่าพ่อค้าถามก่อนที่นี่ขายแต่หมูน้ำตกอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
เมนูหมูอย่างเดียว
ทำขายแต่หมูครับ
หมูอย่างเดียวราคายี่สิบบาท
ใช่ครับ
แล้วยี่สิบบาทได้เยอะด้วยเมื่อวานอ่าอ่าพ่อค้าอ่าผมถามหน่อยอ่า พิกัดร้านเอาที่แน่นอนซอยอะไรนะ
ซอยวัดเฉลิมสี่ทับสามครับ
สี่ทับสามเข้ามาที่อ่าอุทยานเฉลิมอะไรนะ
กาญจนาภิเษก
กาญจนาภิเษกอ่า แล้วก็อ่าพ่อค้าถามก่อนขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับ
หรือยังไง ขายทุกวันนะไม่มีวันหยุดถ้าถ้า
ก็จะหยุดเฉพาะว่าเป็นที่ว่าต้องพักผ่อนหรือว่าไปธุระอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเราก็ขายตามปกติอยู่แล้วนะไม่มีวันหยุดอ่าแล้วพ่อค้ามีเบอร์โทรไหมเผื่อเข้ามาก็ไม่ถูก
ตามปกติอยู่แล้วครับ มีครับ
ขอเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์สองสอง
ศูนย์สองสอง
หกหกสี่หนึ่งครับ
หกหกสี่หนึ่งอ่าพ่อค้าเดี๋ยวผมวันนี้เอาสามถ้วยเลยเมื่อวานลองชิมแล้วอร่อยดีครับราคาไม่แพงด้วยผมเอาเป็นน้ำสองแห้งหนึ่ง
ได้ เป็นอะไรดีครับ
อ่ะ อ่าบะหมี่ครับก็เป็นสไตล์อ่าอ่าหมูน้ำตก เฮ้ยเรารสชาติกลมกล่อมเลยแล้วแล้วคุณดูยี่สิบบาทคือคือคือได้ประมาณนี้เลยนะเส้นไม่
ใช่ครับก็
ไม่เหนียวไม่ไม่อะไรด้วยนะนุ่มนะ ผมไปเจอบางที่ยี่สิบบาทสิบห้าบาทแต่เส้นเหม็นสาบนะตุยตุย
ก็ มัน มันใหม่ทุกวันนะครับ
อ๋อ
ก็ซื้อใหม่ทุกวัน
เราใช้ของใหม่ทุกวัน
ซื้อใหม่ทุกวัน
เมื่อวานลองพาพี่จุ๋มมาชิมดูเฮ้ยอร่อยอร่อยยี่สิบบาทราคาคุ้มๆครับเดี๋ยวคุณดูนะได้เยอะด้วยเออผมว่าถ้าเกิดคุณมาที่นี่คุณสั่งสองถ้วยอยู่ละจริงๆยี่สิบบาทถ้าเกิดเป็นคนปกติทั่วๆไปอยู่นะเออไม่ใช่ว่ายี่สิบบาทเราจะได้นิดเดียวได้น้อยไม่ใช่นะครับได้เยอะนะ เออแล้วก็เดี๋ยวข้างนอกผมถ่ายให้ดูนะนี่ เขาจะมีให้อาหารปลาเนี่ยนะอาหารปลาขายอยู่ข้างนอกกันครับนี่ นะ พอคุณซื้ออาหารปลาคุณก็เดินเข้าไปด้านในกันได้เลยนี่ เห็นไหมร้านค้าก็มีอยู่เป็นพวกอ่าขายอาหารปลาขนมปังอะไรพวกนี้ทั้งนี้ก็มีอยู่ครับนี่ขายผลไม้ด้วยเมื่อวานผมซื้ออ่ามะละกอกับอะไรนะสับปะรดจากร้านนี้ไปอ่าแล้วนี่เขาเขา ขายอาหารปลาด้วยแต่เขายังยกออกมาไม่หมดปกติจะมาตั้งไว้ตรงแอร์ตรงแท่งตรงนั้นแหละประมาณนั้นฮะ นี่ ก็ประมาณนี้แหละนะ มาก็อุดหนุนกันแถวนี้แล้วก็เดินเข้าไปให้อาหารปลาข้างในอุทยานได้เลยครับคุณจะไปเลือกนั่งตรงไหนก็แล้วแต่คุณอ่ะบรรยากาศดีครับด้านใน อ่ะนี่ผมได้มาแล้วคุณดูคุณดูเลยยี่สิบบาทนะนี่คือยี่สิบบาทแล้วคุณดูไม่น้อยนะเออนี่ประมาณนี้เลยนี่นี่นี่ดูดู เออเมื่อวานผมก็มาทีแล้วมากับพี่จุ๋ม อืมอร่อยดีครับอ่าจริงๆผมไม่ต้องปรุงนะแต่ว่าวันนี้อากาศมันจะเย็นๆครับนี่นี่นี่คุณดูคุณดู มันครึ้มทั้งวันเลยอากาศเย็นด้วยวันนี้เดี๋ยวผมจะปรุงเพิ่มสักนิดนึงครับให้มันแบบเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะให้ อากาศมันเย็นอ่ะขอสักนิดนึงแล้วกันแต่จริงๆแล้วคือกลมกล่อมไม่ต้องปรุงอยู่แล้วแล้วคุณดูร้านนี่ เป็นไงสะอาดสะอ้านน่านั่งไหมครับเห็นไหมเออ ที่นั่งเหลือๆผมว่าคุณมาเนี่ยหาที่จอดกันตามนี้หรือไปจอดด้านในอุทยานก็ได้เห็นไหมมีที่นั่งแบบสะอาดด้วยที่นี่คือสะอาดอยากกินอยากโดนตามผมมาเออเดี๋ยวผมลืมถ่ายรูปแป๊บนึง อ่ะมาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้นี่ ร้านสะอาดสะอ้านน่านั่งอย่างที่ผมบอกอ่ะเออแล้วแบบยี่สิบบาทคุณ ยุงยุง <laughs> อ่ายี่สิบบาทได้ไม่น้อยนะได้เยอะครับนี่คุณดูปริมาณนี่แล้วเทียบกับมือผมนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่เทียบกับมือผมนะนี่ยี่สิบบาทครับเอออย่างนี้บอกถ้าเกิดว่ามาคุณจริงๆคนเดียวนะสองถ้วยผมว่าอยู่นี่ เพราะเขาไม่น้อยอ่ะให้ไม่น้อยอ่ะยี่สิบบาทคุณดูนี่เห็นไหม เออเดี๋ยวจะหาว่าผมอวยให้แล้วที่นี่คือรสชาติเขากลมกล่อม <coughs> เดี๋ยว ผมขอคนเออมีโอเลี้ยงไหมครับโอเลี้ยงครับผม อ่านี่แล้ว คุณดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมคนแป๊บนึงแล้วแบบรสชาติเขากลมกล่อมอยู่แล้ว จริงๆเราไม่ต้องปรุงแต่ว่าวันนี้อากาศมันเย็นผมก็เลยจะขออนุญาตปรุงสักนิดหนึ่งครับ <laughs> เนี่ยกลมกล่อมอยู่แล้ว มันไม่ต้องปรุงอะไรมากมายครับ อืมที่คุณจะได้ก็เป็นพวกหมูอ่ากากหมูแล้วก็อะไรนะอ่า ตับครับ อืมแต่ว่าไม่น้อยเดี๋ยวผมขอปรุงก่อนแล้วกัน อ่าละลากมาใกล้ๆละเดี๋ยวผมขอน้ำตาลนิดหนึ่งจะได้เพิ่มความดุ อืมดุยังหมาเลยเนี่ย แล้วก็อากาศมันเย็นก็ต้องแบบนี้ครับเออ สักนิดหนึ่งวันนี้ อย่างที่ผมบอกกันจริงๆไม่ต้องปรุงอ่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศมันเย็นก็ขอสักนิดหนึ่งครับ ร้านนี้จริงๆแล้วไม่ต้องปรุงอ่ะกลมกล่อม ให้ราคาก็ดีครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากมารอเลยอืม อืม ขอสักนิดหนึ่งคุณดูเส้นก่อนนี่เฮ้ย เส้นเขาไม่เหม็นนะแล้วก็นุ่มดีครับ เออ ผมว่าผมชอบเลยนะแบบเนี้ยคือไปเจอบางร้านอ่ะมันจะเป็นแบบเส้นเล็กๆแข็งๆเหนียวๆอ่ะเออแต่อันนี้ก็แบบเขานุ่มๆเลย ผมว่าผมลืม พ่อค้าครับ ผมลืมถามเปิดปิดกี่โมงครับเนี่ย
ปิดประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ
ปิดสี่โมงครึ่งเปิดขายพร้อมขายพร้อมกินเนี่ยประมาณ
ขายก็ประมาณแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งไปจนถึงอ่าสี่โมงเย็น
ครับผม
นะครับประมาณนั้นผมลืมถามจะถามให้ดูตอนนี้เลยแล้วกัน <laughs> นี่เดี๋ยวมาต่อที่แห้งกันต่อครับ น้ำเหลือไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ซด แค่ฝืดคอครับ อืม เป็นไงดูน่ากินไหมครับ โอ้โหยี่สิบบาทนี้ได้เยอะจริงๆครับเออ ไม่ใช่ยี่สิบบาทจะได้นิดเดียวนะนี่ยี่สิบบาทได้เยอะครับ อืม ผมว่าร้านสะอาดด้วย อย่างที่ผมบอกนะสะอาดใครที่เน้นสะอาดผมว่ามาได้เลย เดี๋ยวอู้แป๊บหนึ่ง อืม ลูกชิ้นก็ดีครับนุ่มดี เดี๋ยวขอปรุงนิดนึงครับ กับอากาศเย็นๆแบบนี้ขอสักนิดนึง อันนี้เขาพอดีของเขาอยู่แล้ว นะ ผมขอสักนิดนึงเถอะเพราะว่าอากาศมันเย็นจริงๆอากาศเย็นๆก๋วยเตี๋ยวมันต้องแบบรุนแรงนิดนึงร้อนนิดนึง นี่ แบบเนี้ยเหมาะ ซดน้ำก่อนสักนิดนึง อืมแจม นี่แค่หนาวได้นิดนึงครับนี่ อากาศเย็นๆต้องเพิ่มความเผ็ดร้อนหน่อยครับนี่ อ่ะ จะหมดแล้วครับผมเหลืออีกแค่นี้เดียว นะแล้วก็ <laughs> อยากกินอยากโดนก็ตามมาครับเอ่อซอยวัดเฉลิมสี่ทับสามใช่ไหมครับพ่อค้า
ใช่ครับ
อ่าเข้ามาอะไรนะทางเข้าตรง อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกไอ้ เข้ามาคุณมองขวามือเข้าไว้ นะหาไม่ยากครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตะล่อมนี่ให้หมดมือสามถ้วยนี่อยู่เลยอะ อร่อยดีครับอืม ราคาไม่แรง คุ้มๆครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมแล้วก็หมดฝนเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยว จะตามนะครับอย่างที่คุณแม็กซิวกรเขาแนะนำมาแล้วก็พึ่งน้อยร้อยโลเขาแนะนำมา แล้วก็ร้านที่คุณไอราดากับคุณเกลิกแนะนำมาก็ยังไม่ได้ไปเลยฮะเดี๋ยว หมดฝนตามไปแน่ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมบ๊ายบายครับ